คลิปหน่อยคลิปละวิว2วิว
คลิปละวิว2วิว
2วิว ให้ไปเลย
<laughs> พี่เปาไปพัทยาด้วยนะ
ไม่ไปไม่ไป
เอาเมื่อกี้คือว่า
ก็ไปนั่งเครื่องกับอีปาล์มสิไปลงกรุงเทพอ่ะ
เอาเมื่อกี้คือว่าไปน้ำยู
ไปลงดอนเมือง นี่จะไปกินยำก่อน
แล้ว
ยำไหนอ่ะ
โคตรยำ
โคตรละยำ
โคตรยำค่ะ
โคตรละยำ
จะมาโคตรละยำอะไรโคตรยำ
เอามันชื่อร้านว่าโคตรละยำ
โคตรละยำมันอยู่นู่นอยู่ชลบุรี
โอเค
อันนี้โคตรยำมันอยู่ห้วยขวาง จะมารู้ดีได้ไหมเกิดทีหลั
อยากไปห้วยขวางจังเลย อยากไปห้วยขวางจัง พี่ปาล์มจะไป
ไม่นี่จะไปลาดพร้าว
พี่จะบิน
พี่ปาล์มจะบินไปไหนอ่ะ
พี่จะไป
ไปยุโรปเหรอ
ใช่ พี่จะไปยุโรป
ไปทำไมยุโรป
ให้พูดตรงๆไหม
ไม่พี่เปาไม่เป็นไรครับ ไปแล้วไปถ่ายคลิปแล้วพี่เปาว้าพี่โบ๊ทสวัสดีครับพี่โบ๊ท
สวัสดีครับ
พี่โบ๊ทสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเดินออกไปเข้าไปเนี่ยโอ้ยกับสีท้ายไก่โวด เข้าไป <laughs> หลบเข้าไปยาเขาค่ายลูกเสือน้ำกันครับ ทางเขามางามแบบโอ้
โอ้ขอใครลูกเสือ อะไรนั้นพินเหรอ เอาเมื่อกี้พินเหรอระนาดเหรอหรือว่าอะไร
อะไร
เมื่อกี้ไงระนาดเหรอ
ใช่ระนาดเอาไว้ตีเล่นตอน
อ๋อหรือว่าระนาด
จะฟังก็ตอนดึกๆที่ข้านจับสายไฟที่ขีดตุ่มเนี่ยโอ้
เจอกัน เอา
น้องน้อง
ไหนอะป้ามดบอกว่าอยู่ไหน
ไปเดินชมวิวเลยพี่ปะ ที่เดียวกันครับพี่แอมมาเลยครับ ไหนอ่ะโอ้ยสวยจังเลย
สวัสดีค่ะ
โอไฮโอเกเซมา
นู่น
อาริกาโตโอไฮโอเกเซมา
1 2 3ไปสวยเร็วๆเออ พูดภาษาอังกฤษเร็วๆพูดภาษาญี่ปุ่นเร็ว
อาริกาโตโกเซมา
อะไรกันตกใส่มา
เพราะว่าเป็นไส้นัดบ่
ๆ เออชุดแม่บ้านหนึ่ง ไปเลยครับ
เดินทาง
เอ้าทำไมร้องอย่างนั้นอ่ะ โอ้ ทางเดินทุรังทุราย
อยากจะบอกว่า
โห พี่แอม
ทุกคนคะ
ทำไมเป็นแบบนี้
ทุกคนคะ อยากจะบอกว่ามันเลิศมาก
<laughs> นึกว่าทางไปนา
ถ้าจอดรถแบบใจเหรอ ห้องงานของหน้าหนูใช่ไหม
นึกว่าทางไปนาพี่แอม
จ้า
แม่พี่แอมรถจอดไว้ตรงไหนอ่ะ ลืมแล้วอ่ะ
จริง ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
แม่พี่แอม เอ้า ทำไมพี่แอมถึงแล้ว
เอ้า พ่อ ตอนมาเนี่ยพ่อย่างแบบค่ะ ตามด
เขาจะถอยมาให้ตรงนี้มีกี่คน
เละตุ้มเป๊ะ บ๊ายบายครับ
ไปลูกไป อันนี้ใกล้บ้านเฮาเด้ บ่เมือบ่
บ่ได้เมือหรอกพ่อ
ไปครับพี่แอม เจอกันครับ บุยบุย ท้องฟ้าแจ่ม แม่จอดไปไสเนาะมันที่นี่เนาะ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศทางมานะครับ แม่รถ แม่จอดรถไปไสเนาะมันที่นี่ ลืมแล้ว
อะไรอ่ะ น้องคงจะไม่ไหวแล้วแหละ เอาพี่ตา ที่ไปใส่
ขึ้นล่าง ต้นจานใช่ไหม
นี่ยังนี่ นี่แม่ นี่เขามาเบิ่งเร็วๆ
บอ พี่จะซิดน้ำใส่ พี่จะซิดน้ำใส่ เป็นบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศคือดีแท้ อยากมีแบบนี้จักเดือนหนึ่งมีจัก 25 งาน
แบบขี้ตม
แม่นครับ
มองเล่นนะเต้
แม่นครับ
ยาผมไหมมึง
เป็นบรรยากาศนะครับผม ภายในงานนะครับ มันกำลังสิเดินไปรบ เฮลแม่
ย่าจะล่มใส่ขี้ตมมันคือเป็นองค์
สรุปแม่หรือย่า สรุปแม่หรือย่าครับ
ย่าหรือพ่อ
แล้วปวดฉี่แป๊บนึง ไปฉี่ก่อนนะ
นี่ย่าหรือปู่
เพราะว่ารบไม่ไหวแล้ว รบปวดท้องแล้วตอนนี้นะ
นี่ย่าหรือ นี่ย่าหรือ
ลุง
นี่ค่ะ ของผู้ชายค่ะ โยก
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับผม มันเป็นสวนน้ำครับ มันเป็นสวนอะไรนี่แหละ ลบก็จำไม่ได้ เป็นบรรยากาศดีเลยครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแม่ๆ ครับ นี่บรรยากาศนะ อุ้ย แต่ว่าบรรยากาศมันเป็นแบบสถานที่แบบใหญ่มากครับแม่ๆ ครับ สถานที่แบบใหญ่คืออีหลีนะครับ เป็นบรรยากาศเหมือนแบบว่าสวนสาธารณะนะครับ แล้ววันนี้เล่นอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม แม่มาไกลก็สามารถมาเจอกันได้ครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้น้องไทยก็ต้องขอขอบคุณครับ ขออนุญาตปิดคลิปนะครับแม่ๆ ครับ สวัสดีครับผม